สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ Miss I สอง Channel ของเรานะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปเปิดดวงชะตานะคะ ตามตำราโบราณนะคะ ทั้งเรื่องร้ายดีค่ะ ของคนที่เกิดในแต่ละวันกันนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีถ้อยคำหรือภาษาที่มันอาจจะไม่สุภาพมากนักนะคะ เพราะด้วยความที่เอามาจากตำราโบราณเนาะ บางคำไม่อยากดัดแปลงนะคะ อยากให้ได้ยินคำเดิมๆที่เขาว่ากันมานะคะ ก็เลยอาจจะมีบางคำอาจจะฟังแล้วแสลงหูบ้างอะไรบ้าง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะ มีเกียรติ รักชื่อเสียง ศักดิ์ศรีนะคะ มีความเชื่อมั่นสูง รักอิสระ รับผิดชอบค่ะ มีเสน่ห์ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม มีความทะเยอทะยานสูง รักความก้าวหน้า มีความสง่า ภูมิฐาน มีอำนาจ องอาจ ไม่ยอมใครค่ะ มีความปราดเปรียว ไฟรุนแรง ฉับพลันจริงจัง ว่องไว แกร่งกล้า เฉียบขาด ชอบบังคับบัญชา และชอบเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้างานเจ้านายค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ทางด้านเสียนะคะ เขาเป็นคนที่มีความจองหอง ใจร้อน รักสบาย ก้าวร้าว ใฝ่สูงแต่มักขี้เกียจ ยิงแบบโง่ๆ ไม่มีเหตุผล ไม่ยอมใคร ถือตัว เจ้ายศเจ้าอย่าง วางอำนาจมีความหัวสูง รสนิยมสูง ฝันเฟื่อง เสื่อมเกียรติ ชอบยกตนข่มท่าน ความร้อนแรง มีศัตรูคอยทำลายเกียรติ ใฝ่สูงเกินตัว มีความขี้เกียจเล็กๆ หน้าใหญ่ใจโต วางกล้าม อวดรู้ อิทธิพลของดวงอาทิตย์ธาตุไฟ จะเข้าใจอะไรได้ง่าย ไม่ชอบให้ใครมาบังคับไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร ชอบที่จะมีอำนาจทางความคิด มักจะรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีเพื่อนร่วมงานไว้วางใจได้ ไม่ชอบให้ใครมาคอยสอน มาคอยจู้จี้จุกจิกกวนใจ ดูภายนอกเหมือนเป็นคนหยิ่ง แต่แท้จริงแล้วเป็นคนใจอ่อน ขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือคนอ่อนแอ คนที่ถูกรังแก ชอบเอาภาระหรือปัญหาของชาวบ้านมาเป็นภาระของตัวเอง จึงต้องระมัดระวังให้มาก จะทำให้ถูกหลอกได้ง่าย ชอบคนตรงไปตรงมา ไม่ชอบคนปากหวานก้นเปรี้ยว มีญาณพิเศษ สามารถจับคลื่นความจริงใจได้ ถ้าใครมีความจริงใจ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เท่าไหร่เท่ากัน เป็นคนเฉลียวฉลาด เจ้าความคิด บางโอกาส อาจเห็นเป็นคนชอบสอนชอบบ่น อย่าไปรำคาญเป็นอันขาด เพราะสิ่งที่พูดบ่นออกมานั้น ส่วนใหญ่มักจะถูกมากกว่าผิด เป็นคนที่ดูออกจะใจน้อย โมโหง่าย โกรธเร็ว แต่ก็เป็นคนที่พร้อมจะให้อภัย เป็นคนที่เจ็บแล้วไม่รู้จักจำ ชอบเรื่องศักดิ์ศรี ถือมาก ถ้าเมื่อไหร่ถูกหมิ่นศักดิ์ศรี ก็จะเอาน้ำมันราดบนกองไฟดีๆนี่เอง ในเรื่องของสุขภาพ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้ระวังในเรื่องของหัวใจทุกรูปแบบ เช่น การเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจ มีปัญหาการหมุนเวียนเลือดไม่ปกติ ปวดหัว ไมเกรน สายตาสั้นยาว ระวังเรื่องความดันโลหิต ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน เช่น คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เป็นต้น สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ อารมณ์จินตนาการอ่อนโยน นุ่มนวล เรียบร้อย รักสะอาด รักสวยรักงาม ชอบขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือ มีเมตตา มีความเป็นแม่ สุภาพ อ่อนโยน มีความเป็นระเบียบ มีเสน่ห์ มีหัวทางด้านศิลปะวรรณกรรม งานสาธารณสุข กิจกรรมเกี่ยวกับทางน้ำทุกชนิด การคมนาคม การขนส่ง การบริการทุกชนิด โภชนาการ งานทางด้านพยาบาล งานบริการ คนที่เกิดในวันจันทร์ด้านเสีย เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย อ่อนแอ เจ้าน้ำตา ขี้สงสาร ขี้ตื่น หูเบา งอนง่าย เพ้อฝัน โลเล ไร้สาระ คิดอย่างทำอย่าง ตื่นตูม รักง่ายหน่ายเร็ว อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ขาดความเชื่อมั่น ฝันเฟื่องเกินเหตุ จิตแปรปรวนง่าย เจ้าแง่แสนงอน ช่างคิดช่างฝัน เลื่อนลอย เจ้าชู้ ชอบประเล้าประโลม ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น อิทธิพลของดาวจันทร์ ธาตุน้ำ เป็นคนสุภาพโดยธรรมชาติ ช่างนึกช่างคิด แต่มักจะคิดอยู่ในสมอง ไม่มีใครจะลงมือทำจริงจัง ลักษณะโดดเด่นคือ มียาหรือลางสังหรณ์ดี เป็นคนอ่อนไหว โรแมนติก กลัวความไม่แน่นอน เช่นความผิดหวัง พลัดพราก สูญเสีย ถูกทอดทิ้ง แล้วเสียคนรัก กลัวการไม่มีงานทำ เป็นคนเก็บความลับได้เก่งมาก หากใครจะคิดมาล้วงความลับแล้วแล้วก็จะต้องใช้กลยุทธ์หลายกระบวนท่าหน่อยนะคะ เพราะสามารถตอบหลบซ้ายหลบขวา กลับหน้ากลับหลัง จนหาที่ไปที่มาไม่ถูก เขาเป็นคนล้วงความลับของคนอื่นได้เก่งมาก มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ เป็นคนที่รักบ้าน มีความผูกพันกับบ้านมาก จะมีความผูกพันกับแม่มากกว่าพ่อ และถ้ามีโอกาสได้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก เสียตรงที่รักลูกมากเกินไป ประคบประหงมยิ่งกว่าไข่ในหิน สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง คือความกระวนกระวาย ความไม่แน่นอน ทำนองการตีตนไปก่อนไข้ และขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ในเรื่องของสุขภาพ คนวันจันทร์ควรระมัดระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร ระบบการย่อยอาหาร ระบบการขับถ่าย การอักเสบของช่องท้อง อวัยวะภายใน เนื้องอก ภูมิแพ้ มดลูกมีปัญหา เต้านม มีซีสต์ หรือระบบน้ำเหลืองในร่างกาย เป็นต้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มีความเข้มแข็ง รักการต่อสู้ ขยัน กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ชอบกีฬาการแข่งขัน กล้าชน ชอบออกกำลังกาย มีความรวดเร็ว แคล่วคล่องว่องไว เป็นคนเก่ง มานะ ใจเร็ว ทำมากกว่าพูด จริงจัง รักเพื่อน ชอบช่วยเหลือ ตรงไปตรงมา โกรธง่ายหายเร็ว ชอบการท้าทาย ช่างจดช่างจำ กล้าผจญภัย เก่งกล้า ชอบอาสา ชอบเสี่ยงอันตราย มีความคิดริเริ่ม ขยัน ด้านเสียของคนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่ขยันเป็นพักๆ ใจร้อน มุทะลุ หยาบคาย ชอบมีเรื่อง โกรธไม่มีเหตุผล มีเล่ห์เหลี่ยม ขาดการยับยั้งชั่งใจ โทสะแรง อารมณ์รุนแรง บ้าคลั่ง ทะเลาะวิวาท การบาดเจ็บ ไม่ก้มหัวให้ใคร เอาแต่ใจตัวเอง ดื้อด้าน อิทธิพลของเลขสาม ดาวอังคาร เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาและการกระทำ เป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ บางครั้งรักอิสระมากเกินไป จะเห็นทำตัวชิวๆ ลอยไปลอยมา แบบไม่มีแก่นสารชอบที่จะใฝ่หาความรู้ ชอบเรียนสูงๆ หากมีอะไรมาเป็นอุปสรรคขวางกั้นการศึกษา จะไม่มีความสุขเลย เป็นคนรักความจริง แต่บางครั้งอาจทำให้มักมีการกระทำดีและไม่ดีในขณะเดียวกัน ไวต่อการโกหกตลบตะแลง หากมีใครไม่เชื่อ โป้ปดมดเท็จ เขาจะค้นหาความจริงออกมาจนได้ เป็นคนแปลกมาก จะเชื่ออะไรก็เชื่อง่ายๆ แต่บทจะไม่เชื่อ ต่อให้เอาอะไรมาอ้างอิง ก็ไม่ยอมเชื่อ เป็นคนพูดจาแบบขวานผ่าซาก รักความยุติธรรม ใจกว้างกับผู้กระทำผิด แต่จะเกลียดพวกหน้าไหว้หลังหลอก พวกปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ เกลียดเข้ากระดูก เป็นคนมองโลกในแง่ดี ในเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันอังคาร มีแนวโน้มจะเจ็บป่วยจากระบบประสาท การทำงานหนักมากเกินไป อาการปวดสะโพก รวมถึงปัญหาผิวหนังหลายรูปแบบ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ เป็นคนมีความคิดความจำ คำพูด เชี่ยวชาญ ฉลาดพูด คิดก่อนทำ อ่อนน้อม รักความสงบ กระตือรือร้น รอบรู้ ปรับตัวง่าย เก่งในเรื่องของภาษาการค้า งานหลากหลายแนว ชอบค้นคว้าหาความรู้ ช่างคิดช่างพูด มีไหวพริบ สำหรับด้านเสีย เป็นคนที่เสียทั้งคำพูด ความคิดสับสน มีศัตรูเพราะคำพูด ชอบยุยง มีความขี้หลงขี้ลืม ถูกหลอกง่าย ขาดความรอบคอบ มีเล่ห์เหลี่ยม มีชั้นเชิง กลโกง ต้มตุ๋น ชอบเอารัดเอาเปรียบ ชอบหลอกลวง เซ็นสัญญาถูกเบี้ยว จิตใจโรเร ปากเสีย เจ้าอุบาย เอกสารชอบมีปัญหา เป็นคนขี้ระแวง ชอบเชือดเฉือนผู้อื่น เปลี่ยนใจง่าย ไม่แน่นอน สำหรับคนเกิดวันพุธ ได้รับอิทธิพลของดาวพุธ จะแปลกกว่าคนอื่น ตรงที่มีทัศนคติเรื่องต่างๆ ตรงกันข้ามกับคนทั่วไป ชอบทำอะไรตามกฎเกณฑ์ของตัวเอง พูดจาโฉงฉาง เสียงดัง มีสัญชาตญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบพิสดารคือ ชอบทำให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบแผนการดำเนินชีวิต ระบบการปกครอง ดูเหมือนเป็นเผด็จการ ซึ่งสร้างความอึดอัดให้แก่คนรอบข้าง ไม่ชอบให้ใครมาท้าทาย ไม่ชอบเดินตามรอยเท้าใคร ยอมที่จะดำเนินชีวิตตามความคิดของตัวเอง เป็นคนที่มีความพิเศษในเรื่องของการคบคน หมายถึงมีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่ปรารถนาจะชอบแก้ไขปัญหา ความลับและทฤษฎีต่างๆ ที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ เพราะเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปไม่ได้นั้น หากใช้สติปัญญาเข้าพิจารณาแล้วก็มีทางเป็นไปได้แน่นอน หากมีใครมาดูถูกดูแคลนว่าไปไม่รอด ไม่มีทางสำเร็จด้วยแล้ว ยิ่งเหมือนการเติมไฟแห่งการเอาชนะ แล้วเดินหน้าพิสูจน์ว่าเราทำได้ มีวิถีทางการดำเนินชีวิตค่อนข้างพิสดาร มีความคิดความอ่านล้ำยุคจนผู้อื่นตามไม่ทัน และยังมีลางบอกเหตุอนาคตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ชอบยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวของใคร และหวังว่าคนอื่นก็อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของตนเองเช่นกัน ในเรื่องของสุขภาพคนวันพุธจะได้รับความทรมานจากโรคลึกลับ ทำให้ยากแก่การวินิจฉัย คือโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง โรคลำไส้ ถุงน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคไต โรคนิ่ว ระวังการผ่าตัด สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่ชอบพัฒนาความรู้ความสามารถเป็นพิเศษ เข้มแข็ง เฉลียวฉลาด ปรับปรุงอยู่ตลอด ชักชวนให้คนอื่นเชื่อและศรัทธาได้ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งและรวดเร็ว แก้ไขปัญหาได้แนบเนียน คิดเร็ว ทำเร็ว แคล่วคล่องว่องไว กระฉับกระเฉง ตื่นตัว ใจนักเลง กล้าได้กล้าเจ็บ ท้าทาย เด็ดขาด ชอบคนยอ จริงจัง เปิดเผย ใจกว้าง ชอบช่วยเหลือ ด้านเสียของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน มัวเมาลุ่มหลง งมงาย ขาดสติ เจ้าเล่ห์ เอารัดเอาเปรียบ เล้นรับ ฉวยโอกาส อยากรวย อยากสวย อยากมี อยากเป็น อยากได้ บุ่มบาม ไม่ยั้งสติ หลงไหล ชอบปกปิด ไม่กล้าเปิดเผย กระโตกกระตาก รุกรน ชอบอวดตัว โวยวาย มุทะลุ ซาดิส การพลัดพราก ไม่คาดคิด เปลี่ยนแปลงกระทันหัน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ได้รับอิทธิพลจากดาวราหู มักเป็นคนพูดน้อย ขี้อาย ชอบปลีกตัวอยู่ตามลำพัง ไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใครง่ายๆ ทำอะไรจะไม่ค่อยเร่งรีบ เปลือกนอกมักเป็นคนขรึม สมถะ แต่ภายในจิตใจแล้วมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าซ่อนอยู่ภายใน และไม่มีอะไรจะมาเหนี่ยวรั้งความตั้งใจได้ ชีวิตในวัยเยาว์มักจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยบ่อย เมื่อโตขึ้นร่างกายก็จะแข็งแรง และจะเป็นคนที่อายุยืน และยิ่งมีอายุมากขึ้น หน้าตาพฤติกรรมก็จะเหมือนเด็กๆ ไม่ชอบการผัดวันประกันพรุ่ง เป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นคนที่มีอารมณ์ขันแบบลึก และการแสดงออกของอารมณ์ขันมากไม่เด่นชัด แต่แฝงมาในมาดขรึมๆ ชอบเอาความคิดของคนอื่น มาลบล้างความคิดของตัวเอง ในเรื่องของความรักบุคลิกภายนอกจะเย็นชา มีระเบียบวินัย เฉลียวฉลาด แต่ภายในจิตใจเป็นคนที่เดียวดาย ต้องการความรัก ความอบอุ่น ไม่ต่างอะไรจากเด็ก เป็นคนที่ให้คำปรึกษาและคำแนะนำผู้อื่นได้ดี สุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน มักจะมีปัญหาในเรื่องของตับ ถุงน้ำดี ระบบขับถ่าย มักมีอาการปวดศีรษะ โลหิตเป็นพิษ โรคเจ็บปวดตามข้อ เป็นต้น สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี เป็นคนที่มีสติปัญญา ศีลธรรม คุณธรรม ชอบศึกษา เฉลียวฉลาด ศรัทธายึดมั่น มีเหตุมีผลไม่งมงายต้องพิสูจน์ ชอบเสียสละ เรียนรู้หลายแนว รักความถูกต้อง มีวิทยาการอันลึกลับ มีความอ่อนน้อม รู้กาลเทศะ สุขุม ความคิดอ่านแก่เกินอายุ ใจดี มีสง่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริต ชอบทำบุญ ชอบสั่งสอน กตัญญู มีเมตตา ละเอียด มองโลกในแง่ดี ทางด้านเสียของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คืออวดรู้ ไม่รู้จริง เสื่อมคุณธรรม ขาดเหตุผล ขาดศีลธรรม ใจแคบ ไม่สงสาร ไม่เห็นใจ ชอบข่มตน ขาดความมั่นใจ ไม่มีกาลเทศะ คุยโว อวดรู้ ใช้สติปัญญาในทางชั่ว หลงตัวเอง หลงในสิ่งมอมเมา สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัส ชอบความตื่นเต้น คิดและตัดสินใจเร็ว แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เป็นคนมีกาลเทศะ แต่มักจู้จี้จุกจิก กับเรื่องของความผิดพลาด ข้อบกพร่องต่างๆ และเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง ก็จะแสดงความคิดและพูดออกมาทันที จึงต้องระมัดระวังให้มาก มิตรภาพและความสัมพันธ์ จะเสียได้จากการวิพากษ์วิจารณ์ เป็นคนที่ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ เบื่อกับการอยู่กับที่นานๆ เรียกว่าขี้เบื่อ ส่วนดีเป็นคนคบเพื่อนง่าย มีอัธยาศัยดี เป็นกันเองกับทุกคน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล เป็นคนสู้ชีวิต แม้คลื่นชีวิตที่โหมกระหน่ำ จะพัดพาให้ล้มลุกคลุกคลาน ก็ยืนหยัดสู้ใหม่ และไม่ทิ้งร่องรอยที่ประสบเคราะห์กรรมไว้ให้เห็น ทางด้านสุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ให้ระวังในเรื่องของระบบประสาทที่ถูกใช้งานมากเกินไป ทำให้เกิดโรคประสาทอักเสบ การกระตุกของใบหน้า ตาเขม่น หรือมือกระตุก รวมทั้งอาการเหนื่อยนอนไม่หลับ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ชอบความสวยงาม รักธรรมชาติ ชอบเสียงเพลง ทันสมัย ชอบอิสระ ชอบสังคม ศิลปิน ศิลปะ ร่าเริง มีเสน่ห์ ชอบแต่งตัว ชอบของหอม ชอบของหรู ของมีราคา ยิ้มสวย ชอบความสนุกสนาน ชอบดอกไม้ สิ่งสวยงาม เงินทอง ความบันเทิง อารมณ์ดี ชอบดนตรีรสนิยมดี ทำอาหารเก่ง ชอบการร้อง การเต้น นักแสดง การวาดภาพ เป็นต้น สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ด้านเสียเป็นคนฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย บางครั้งก็ขี้เหนียว อิจฉาริษยา ในบางครั้งก็ไม่แต่งตัว ไม่มีดนตรีในหัวใจ มองโลกในแง่ร้าย แปลกปลอม สีหน้าท่าทางอมทุกข์ ชอบความโอ่อ่า ชอบความสำราญ ร่าเริง เจ้าอารมณ์ เจ้าชู้ ชอบยอ ไร้เหตุผล ไร้สาระ คนที่เกิดในวันศุกร์ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดใจใครให้ชอบพอรักใคร่ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา แม้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ชอบพอ เป็นคนสุภาพ โรแมนติก รักความยุติธรรม ชอบความสงบ ชอบการพักผ่อนตามธรรมชาติ ชอบความโอ่อ่าหรูหรา ไม่ชอบสถานที่ขวักไขว่หรือสถานที่ที่มีเสียงอึกทึกคึกโครม เป็นบุคคลที่มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง และสามารถจะหามาได้โดยง่าย จากบุพการี ญาติพี่น้อง หรือพรรคพวกเพื่อนฝูง บางขณะก็ใช้จ่ายเงินทองอย่างฟุ่มเฟือย สามารถละลายให้หมดไปได้ในพริบตา บทจะตระหนี่ก็ควักยากเหมือนเอากาวมาฉาบไว้ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์ ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับลำคอ จมูก ปอด ส่วนบน ไซนัส หรือภูมิแพ้ สำหรับสตรีจะมีปัญหาบริเวณทรวงอกค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ มีความอดทน อดกลั้น วางแผนเก่ง สุขุม เก็บความรู้สึกดี ระมัดระวังตัว ชอบความสงบ ละเอียดถี่ถ้วน ชอบความสันโดษ น่าเชื่อถือ ชอบแต่งตัวแบบทึบๆ ไม่ชอบของวุ่นวาย ชอบความมั่นคง หนักเอาเบาสู้ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ด้านเสีย เป็นเทพแห่งความทุกข์ โศกเศร้า เศร้าสร้อย เสื่องซึม ทุกข์ตรม เก็บกด อึดอัด คิดมาก ฟุ้งซ่าน เฉื่อยชา เงียบขรึม เจ้าทุกข์ อมทุกข์ ขี้ระแวง เห็นแก่ตัว ขี้เหนียว จู้จี้ขี้บ่น ไม่ไว้ใจใคร หึงหวงแรง โรคเรื้อรัง อุปสรรคความเจ็บช้ำ ความยากจน มักง่าย ประมาทเลินเล่อ ชอบย้ำคิดย้ำทำ ไม่ชอบคอยใครนาน มีความพยาบาทสูง คนที่เกิดในวันเสาร์ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ และมีความคิดเป็นของตนเองอย่างเด่นชัด ไม่ชอบตามใคร ชอบสนใจอยากศึกษาความเป็นอยู่ของคนยากจน เป็นคนที่รักในเรื่องของงานศิลปะ บางท่านอาจมีความสามารถด้านงานเขียน การวาด หรือแม้แต่เป็นนักกวี จะทำอะไรต้องแฝงปรัชญาและอุดมการณ์ไว้สูงเสมอ จะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคตมากเป็นพิเศษ ฉะนั้นเขาจึงชอบความมั่นคงด้านการเงิน คือสิ่งที่ทำให้เขามองเห็นอนาคต แต่ไม่ใช่ว่าจะให้ความสำคัญในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ขนาดว่าเงินทองเป็นพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องมีฐานะเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ขอเพียงแค่มีเงินทอง พอเป็นหลักประกันชีวิตก็เพียงพอแล้วมักจะเป็นคนใจบุญสุนทาน มีความสามารถพิเศษในการแก้ไขปัญหา หากใครมีความทุกข์ ความกังวลใจ ลองไปพูดคุยปรึกษา และเชื่อตามคำแนะนำ จะช่วยให้ผ่อนคลายความกังวลได้ พร้อมจะรับฟังปัญหาของคนอื่น และถ้าเกิดปัญหาของตัวเอง มักจะเก็บไว้ในใจมากกว่าที่จะระบายกับใคร ถ้าใครได้รับรู้และฟังถึงปัญหาของเขา ขอให้จงภูมิใจไว้เถอะว่า คุณเป็นคนที่เขารักและจริงใจที่สุด สุขภาพสำหรับคนเกิดวันเสาร์คือโรคผิวหนัง มักจะได้รับความกระทบกระเทือนง่าย มีความผิดปกติเกี่ยวกับเหงื่อและสิว ผดผื่น อวัยวะย่อยอาหาร เป็นต้น ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเปิดดวงชะตาตามตำราโบราณของคนที่เกิดในวันต่างๆ ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ